สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่อง แฮปปี้ จูจุ๊บ ค่ะวันนี้นะคะเรามาส่งท้ายปีเก่านะคะ แล้วก็มาต้อนรับปีใหม่ วันนี้ก็มีหมูกระทะ เออใช่ไหมหมูกระทะนั่นแหละ
เปิดกว้างๆดีได้กิน อืม
หมูมะนาว อันนี้ยำปลานะคะปลาทู
เห็นไหม ใส่แมสกิน
ยำปลาทูเน่
ถ้ากลัวโควิดใส่แมสกินนะคะ บอกเลย
เรารู้ที่ปาก
เจาะรูที่ปากแมส
ได้เหรอ
โอ้เจ้า
เรารู้ที่ปากไหมได้
เฮ้ยเรากินในครอบครัวไม่เป็นอะไร
เอาวินวิ่งเลย
เอาเขาเนี่ย
ในวิธีกินแบบหมูเกาหลีนะคะต้องห่อผักด้วยนะคะ
ผู้จัดการเหรอ
แต่ว่าผักอันนี้มันห่อไม่ได้ทุกคน
นี่ใบใหญ่ไง
หอไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เอาเข้าปากเลยค่ะ อืม โอ้
อืม ใส่ยิบนะ
ให้งานจิ้มเจียวเนื้อ
ใช่เออถามไม่
ต้องกินค่ะทุกคนต้องกิน มาเลี้ยงหมูแก้วนี้
เฮ้ยมาได้ค่ะ
เจ้า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ช่องอ่าช่อง แฮปปี้ จูจุ๊บนะคะนี่ค่ะเราวันนี้เรามาฉลองนี่กินอาหารกันกันแบบ Family ก็จะปีใหม่แล้วนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆมีกดยอดไลค์แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู
กินกันนะ
เรา
แก้วก่อนนะ
นะคะขอขอให้แบบว่าเออมียอดไลค์ของเราเพิ่มขึ้นมากๆใช่ไหม เออช่วยกันช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ก้าวผ่านพ้นยุคเศรษฐกิจที่ไม่ดีก็คือยุคโควิดอันนี้นะคะก้าวผ่านมันไปให้ได้ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย ชีวิตเริ่มไม่ปลอดภัยพอกินหมูกระทะมันพุปรุประ โอ้ยทุกคนนี่กันมาแล้ว <laughs> เราคือผู้รอดชีวิตค่ะ <laughs> เออนี่นะคะเพื่อความปลอดภัยในการย่างหมูค่ะเพราะเดี๋ยวกันนี่ น้ำมันมันกระเด็นใส่หน้าตาค่ะทุกคนเราก็เลยต้องใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมเดี๋ยวน้ำมันใส่กระเด็น
บาได้
โอ้ หมูกระทะปูปะ <laughs> ทุกคนหนีกันหมดเลยเราได้กินอยู่คนเดียวว่าเรามีหมวกอะ <laughs>
ที่อย่างวะ